สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมครับ วันนี้เราจะไป เที่ยวที่ แกรนด์แคนย่อนนะครับ ว้องหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานใหม่ชลบุรีนะครับ ริมทะเลนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ เราจะไปเที่ยวมันจะสนุกหรือไม่สนุกยังไง ให้ติดตามเลยนะครับ ไปกินอะไรนะครับ ติดตามครับ ครับเรามาถึง ทางเข้านะครับ แกรนด์แคนย่อน คีรีนครนะครับ จะเข้าไปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ ติดตามครับผม เราเดิน เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ แกรนด์แคนย่อนนะครับ นี่เป็น ประวัตินะครับ ของแกรนด์แคนย่อนชลบุรีนะครับ เราติดตามไปนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไป ริมๆนะครับ น้ำสีเขียวมรกตเลยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยว มา ประปรายนะครับ เรื่อยๆนะครับ เช็คอินมาถ่ายรูปกันนะครับ เดินลงมาแล้วนะครับ นี่เป็นหน้าผานะครับเขาเชือกกั้น ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เชือกกั้นไว้ ลึกมากนะครับ ข้างบนเป็นที่ เขาทำหินนะครับ เขาบดหินนะครับข้างบน เป็นรถคันเล็กนิดเดียว นะครับ ลึกมากนะครับ นี่นะครับเราเดินมานะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ครับนี่เรามานะครับ แกรนด์แคนย่อนนะครับ บรรยากาศดีนะครับสดชื่น เรา จะแวะซื้อ โคกหินอ่างศิลานะครับ สักอันนะครับแต่ไม่ได้เอาโคกหินหรอกครับจะเอาเป็นครกตำส้มตำนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับนี่นะครับเราได้ครกมาแล้วนะครับ มากับเชฟคิวนะครับวันนี้ นะครับครกสากด้วยนะครับ เป็นครกตำส้มตำนะครับ250 บาทนะครับ โอเคนะครับ ครับเรามาแวะ ตลาดของฝาก อ่างศิลานะครับ ก่อนจะกลับบ้านนะครับ ติดตามนะครับเดี๋ยวหา ที่จอดรถก่อนนะครับ มาตลาด นะครับตลาดของฝาก อ่างศิลานะครับ เดี๋ยวใส่แมสซะก่อน นะครับ วัดกันนะครับ แล้วเราจะไปชมตลาดนะครับ ของเยอะมากนะครับ
ข้างในก่อนได้ค่ะคุณคะ ข้างในได้ค่ะ
ครับ ขอเดินดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ ก่อนได้นะจ๊ะ สามรส ปลาอินทรีตัดอินทรีตัวปลาแดดเดียวจ้ะ กุ้งแห้งสวยๆจ้า กุ้งแห้งนางฟ้าจ้ะไม่แต่งสีจ้ะ รับประกันเลยค่ะ เลือกเลยจ้ะ ดูก่อนได้นะคะ ปลาอินทรีก็มีจ้ะ ปลาอินทรีตัดได้ค่ะคุณ เลือกเลยจ้ะ ปลาหมึกย่างนะจ๊ะของ
ครับขอเดินดูก่อนนะครับ
ปลาหมึกย่างจ้า
มีทะเล
ปลาหมึกปลาหวานค่ะถามได้จ้า อะไรที่อะไรเดียวเลยจ้า
มีปลาผม
พี่เลือกดูก่อนได้นะคะพี่ลดราคาได้ค่ะ
ขอเดินดูก่อนนะครับ
ค่ะ
จะมี
ปลาแห้งปลาหวานปลาอินทรีจ้า
อาหารแห้ง ปลาทูมัน
ดูก่อนได้นะคะพี่ปลาหมึกชิมได้นะ อันนั้น50 120เกเล่
นี่เป็นปลา อะไรวะเนี่ยปลาซิวแก้วป่ะ ทอดกินน่าจะโอเคนะ
อันนั้นป้าแก้วค่ะพี่จะแข็ง
เดี๋ยวชิมดู ครับขอชมดูครับ
ค่ะ ราคาลดได้นะจ๊ะ ก็แบ่งไปไหม เอาไปไหม
นี่เป็นปลากระเบนเหรอ
ปลากระปิ
เดินเที่ยวครับผม
ได้ไหมป๋า ลดให้ ประเดิมให้หนูหน่อยหนูไม่ได้ประเดิมเลยตั้งแต่เช้าจะเก็บร้านแล้วเอาไว้200ก็มีป๋า
นะ
อันนี้100อันนี้250อันนี้ให้ป๋า180
เค็มมันอ่ะ
แล้วหนูเวฟให้ชิมแต่ไม่เต็มแน่นอนจ้ะ
มีแวะไปชิมด้วย
นี่
เดี๋ยวลองดูดิ
ป้า
เอาถุงหนึ่งเลย ซื้อถุงหนึ่งเลย
หนูเพิ่งประเดิมนะป๋าเอ้ยแบงค์พันหนูเพิ่งประเดิมนะป๋านะ
มีแค่นี้เอง ไข่เต็มเลย อืม ได้
เก็บ
เปลี่ยนถุงหน่อย
เข้ามาดูข้างในได้นะพี่
พอได้พอได้ นี่นะครับเรามา ร้านอาหารทะเลแห้งนะครับ น้องบัสนะครับ ก็ได้ปลาหมึก ได้ของทะเลไปพอสมควรนะครับนี่คือเจ้าของร้านนะครับนี่นะครับ
ใคร
ก็
วันหน้าใครเช็คอินเพจนี้นะเดี๋ยวลดให้เป็นพิเศษเลย
น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ เช็คอินใครดู
อ่า
ป๋าพาชิมบอกว่ามา จาก ดูรายการป๋าพาชิมนะครับ มาซื้อ
ค่ะ
ก็จะได้ส่วนลดนะครับ
ค่ะได้ส่วนลดลดแน่นอน
โอเคเยี่ยมครับ
บอกว่าป๋ามาตามป๋าพาชิมลดเลย
น่าได้ชิมด้วยได้ชิมด้วยนะครับ
บอกมาทำป๋ามาเพราะว่าดูป๋าพาชิมลดให้เป็นพิเศษค่ะ
นี่นะครับ
ลดด้วยแถมด้วย
นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ได้ของฝากแล้วนะครับ ก็ นี่เป็นวิวทะเลนะครับ อ่างศิลานะครับ นี่นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ